เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาแล้ว ฝูงชนก็ต้อนรับพระองค์ เพราะพวกเขารอคอยพระองค์อยู่ นี่แน่มีชายคนหนึ่งชื่อไยรัส เป็นนายธรรมศาลา เขามากราบที่พระบาทของพระเยซู อ้อนวอนขอให้พระองค์เสด็จไปที่บ้านของเขา เพราะว่าเขามีบุตรสาวคนเดียว อายุประมาณ 12 ปี และบุตรสาวคนนั้นกำลังนอนป่วยอยู่เกือบจะตายแล้ว เมื่อพระองค์กำลังเสด็จไปนั้น ฝูงชนก็เบียดเสียดพระองค์ มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นโรคตกโลหิตมาได้ 12 ปีแล้ว และใช้ทรัพย์ทั้งหมดของนางเป็นค่าหมอ แต่ไม่มีใครรักษาให้หายได้ หญิงผู้นี้แอบมาทางข้างหลังและแตะต้องชายฉลองพระองค์ของพระองค์ และในทันใดนั้นโลหิตที่ตกก็หยุด พระเยซูจึงตรัสถามว่าใครแตะต้องเรา เมื่อทุกคนปฏิเสธ เปโตรจึงทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ ฝูงชนที่อยู่ล้อมรอบพระองค์กำลังเบียดเสียดพระองค์ แต่พระเยซูตรัสว่ามีคนหนึ่งแตะต้องตัวเรา เพราะเรารู้สึกได้ว่าฤทธิ์ซ่านออกจากตัวเรา เมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าไม่สามารถจะซ่อนตัวต่อไปได้แล้ว นางก็ตัวสั่นเข้ามาหมอบกราบพระองค์ ทูลพระองค์ต่อหน้าทุกคนว่านางแตะต้องพระองค์เพราะสาเหตุอะไรและหายโรคได้ในทันที พระองค์จึงตรัสกับนางว่าลูกหญิงเอ๋ยที่หายโรคนั้นก็เพราะลูกเชื่อจงไปเป็นสุขเถิด ขณะที่พระองค์กำลังตรัสอยู่นั้น มีคนจากบ้านนายธรรมศาลามาบอกนายว่า ลูกสาวของท่านตายแล้ว ไม่ต้องรบกวนอาจารย์อีก เมื่อพระเยซูได้ยินจึงตรัสกับเขาว่า อย่ากลัว จงเชื่อเท่านั้น แล้วลูกจะหายดี เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในบ้าน พระองค์ไม่ทรงยอมให้ใครเข้าไป ยกเว้นเปโตร ยอห์น ยากอบ และบิดามารดาของเด็กเท่านั้น ทุกคนกำลังร้องไห้ทุกโศก เพราะเด็กคนนั้น แต่พระองค์ตรัสว่า อย่าร้องไห้ เขายังไม่ตาย เพียงแต่นอนหลับอยู่ พวกเขาหัวเราะเยาะพระองค์ เพราะรู้ว่าเด็กคนนั้นตายแล้ว พระองค์ทรงจับมือของเด็กแล้วตรัสว่า ลูกเอ๋ย ลุกขึ้นเถิด แล้ววิญญาณก็กลับเข้าไปในตัวเด็กเขาก็ลุกขึ้นทันที พระองค์จึงตรัสสั่งให้เอาอาหารมาให้เขากิน บิดามารดาของเด็กคนนั้นก็ประหลาดใจมากแต่พระองค์ทรงสั่งไม่ให้บอกใครถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น พระองค์ทรงเรียกสาวก12คนมาพร้อมกันและทรงให้พวกเขามีฤทธิเดชและสิทธิอำนาจเหนือผีทั้งหลายและรักษาโรคต่างๆให้หายได้และพระองค์ทรงใช้เขาทั้งหลายไปประกาศแผ่นดินของพระเจ้าและรักษาคนป่วยให้หาย พระองค์ทรงสั่งพวกเขาว่าอย่าเอาอะไรไปใช้ตามทางเช่นไม้เท้าหรือย่ามหรืออาหารหรือเงินหรือเสื้อ2ตัว และถ้าเข้าไปในบ้านไหนก็จงอาศัยอยู่ในบ้านนั้นจนกว่าจะจากไป ถ้ามีใครไม่ต้อนรับพวกท่านเมื่อท่านจะไปจากเมืองนั้นจงสะบัดผงคลีดินออกจากเท้าของท่านเพื่อเป็นประจักษ์พยานต่อต้านพวกเขา พวกสาวกจึงออกไปตามหมู่บ้านประกาศข่าวประเสริฐและรักษาคนป่วยทุกแห่งหนให้หาย เฮโรดเจ้าเมืองได้ยินเรื่องเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ก็รู้สึกสับสนมาก เพราะบางคนบอกว่ายอห์นเป็นขึ้นจากตายแล้วบางคนบอกว่าเอลียามาปรากฏคนอื่นว่าผู้เผยพระวจนะโบราณกลับเป็นขึ้นมาเฮโรดจึงกล่าวว่ายอห์นคนนั้นเราตัดศีรษะไปแล้ว แต่คนนี้ที่เราได้ยินเรื่องราวต่างๆเป็นใครกันแน่แล้วเฮโรดจึงหาโอกาสที่จะพบพระองค์ เมื่อบรรดาอัครทูตกลับมาแล้วพวกเขาทูลพระเยซูถึงสิ่งที่ได้ทำนั้น พระองค์จึงพาเขาออกไปตามลำพังใกล้เมืองที่เรียกว่าเบธไซดา แต่เมื่อฝูงชนรู้แล้วจึงตามพระองค์ไปพระองค์ทรงต้อนรับพวกเขาตรัสสั่งสอนถึงแผ่นดินของพระเจ้าและทุกคนที่ต้องการหายโรคพระองค์ก็ทรงรักษาเมื่อกำลังจะใกล้ค่ำสาวก12คนมาทูลพระองค์ว่าขอส่งฝูงชนไปตามหมู่บ้านต่างๆที่อยู่แถวนี้เพื่อหาที่พักและอาหารเพราะที่ที่เราอยู่นี้เป็นที่เปลี่ยว แต่พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านจงเลี้ยงเขาเถิด เขาทูลว่าเราไม่มีอะไรมากมีแค่ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนอกเสียจากจะไปหาซื้ออาหารให้ประชาชนทั้งหมดนี้เพราะมีผู้ชายอยู่ที่นั่นประมาณ 5,000 คน พระองค์จึงสั่งพวกสาวกของพระองค์ว่าจงให้พวกเขานั่งลงเป็นหมู่หมู่หมู่ละประมาณ50คนสาวกก็ทำตามคือให้ทุกคนนั่งลง เมื่อพระองค์ทรงรับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนั้นแล้วก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ขอพระพร แล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจกจ่ายฝูงชน พวกเขาก็ได้กินอิ่มกันทุกคน และพวกสาวกยังเก็บเศษอาหารที่เหลือนั้นได้ถึง12ตะกร้า